ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมา คอมโบกับทรายเต็งตึงตึงเก็บตัวนี้ไว้เก็บตัวนี้ไว้ เก็บตัวนั้นไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะอันนี้อยู่ เดี๋ยวเราใช้งานมันแบบตายเลย ก็ตอนแรกให้เรามาเปลี่ยนเป็นหมัดมังกรก่อน นะ นะ <coughs> ให้เปลี่ยนมัน ให้เปลี่ยนเป็นหมัดมังกร มา มา อยู่ไหนเจ๊อยู่นั่นเอง แล้วเรื่องมารีเต็มก่อน โอเค หนึ่ง สอง สาม ก็ประมาณเนี้ย อาจจะต้องใช้คู่กับยาบ้านนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นยามะ อยากได้เผ่า V4 อะตอนเนี้ย เราเริ่มมาลีก่อน แล้วได้บัตรทดลองมาพอดีเลย เจ้านี่ใช้เผ่าไซบอร์ก และไม่ใช่เผ่าแบบธรรมดา และมันฟรีสีด้วย อยากได้อะ <laughs> คืออยากได้อะ เดี๋ยวเลือดมันเต็มแป๊บนึง โอเค สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ มาแล้ว ก็หัวเต็งเต็ง อีกตัวหนึ่งตบโปโชว์คลิปเนี่ย ไม่ใช่เลยหรอก มาเดี๋ยววันนี้ก็ เจ้ามังกรเนี่ยไหนก็มา รีวิวหมัดมังกรและคอมโบทรายโชว์หน่อย มา แต่ที่เราต้องใช้คู่คือเคียวซึ่ง นั่นอยู่เกาะนี้พอดีเลยซึ่งจะเป็นบอสเคียวน่ะ มาล่อของกระดูกมาสักตัวหนึ่ง ขั้นตอนแรกให้เราหยิบแบบนี้ แล้วก็เฟี้ยง เฟี้ยงมังกรไปให้ไม่โดนแล้วก็หลบหลีกหลบหลีก หลบหลีกพอโดนเนี่ย แล้วก็ เป็นแบบนี้เราจะไปเลยครับ เดี๋ยว เอ้ยช่างมัน เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวตอนนี้จะไปก่อนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะไปโลกสอง ไปพีพีแบบนัวๆ เฮ้ย อยากได้หมดที่จอกอ่ะ ลำบากนะ ใช่ผู้ชายมันก็ลำบากเหมือนกัน แค่ผมใช้มันก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราได้แสงตื่นเข้าสู่สกิลก่อน เดี๋ยวมาคอมโบ ล่าค่าหัวโลกสอง ตอนเนี้ยท้อ เสื้อตามด้านล่างนี้เลย เผื่อใครจะเอาไปใช้ล่าค่าหัว แต่มันก็แบบ มันเส้นมัน จะดูมันจะแย่มันก็ไม่ได้แย่ จะดีมันก็ไม่ได้ดีอ่ะ หาได้ดีใช้คู่กับโทชิตะยังดีกว่าเลย เดี๋ยวดูก่อนผล ถ้าผลเกิดคือแบบวู้เลยนะ ไม่รู้มันสูงเกินไปไหม แต่ก็แบบ ก็น่าคนมาอยากได้ มาไปโลกสองกัน ไป ตะลุยโลกสอง โอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ก็แป๊บนึง เดี๋ยวขอมันเป็นบั๊กก็ขออันนี้แป๊บนึงนะครับ ขอออกแล้วเข้าใหม่แป๊บ กลับมาละ กลับมาละ นี่ก็มาโลกสองละ ทำอะไรดี ที่บ้านเราก็ขี้เกียจ ทำอะไรมันก็ขี้เกียจไปหมด อยากให้มันสร้างตื่นอะ คือแซนตอนนี้คือมันช้า อยากตีโรงงาน คือถ้าโรงงานเกิดคือแบบ ถ้าตีได้จิ้งจอก ถ้าตีได้จิ้งจอกกินจิ้งจอกเลย เสียดาย ไม่มีผลหลักล้านให้เลยในกระเป๋า มา คนดีในครั้งเลย ผี อร่อย หาเทปไปเรื่อยอะตอนนี้ผมคิดอะไรมากแล้ว ออนไซน์เราก็มีสำรอง กินผลอะไรกินผลอะไร กินผลไฟ จะซับจะซับ งั้นก็เดี๋ยวเร่งช่วงเวลาเทนี้ไปเลย งั้นก็เดี๋ยวมาละกัน เข้าสู่ช่วงปกติแล้วไม่มีใครมาแลกเลยโคตรเสียดาย โคตรเสียดายเลย ท้อก็ท้อ ท้อก็ท้อพอจะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะก็รู้อยู่ว่าเรามันกาก ถ้าเอาก็โอเคอ่ะ จะเอาไหมล่ะ ตกลงคิดอยู่นาน เอาละ ไม่เอาละกันทีเนี้ย ไม่สั่งละ คนใจดีก็มี ฉันก็ไม่เคยได้จิ้งจอก ชีวิตอะเนาะ ท้อ ไม่เคยเข้าใจเลยอะ ไม่มีสักคนอะ ได้แล้วได้แล้ว กับเนี้ยคนเพชรอะ กับบนเพชร ทำไม จะไปอยากได้นะ คนแบบฉันในสังคมเนี่ย คนดีก็ไม่ คนดีเหรอ เปลี่ยนใจ ไม่มีใครยอมรับตัวตนของตัวเองหรอก เราจะพูดแค่ไหนอะ เข้าใจไหม เขาต้อง คนรู้อยู่ว่าอยากได้อะ ก็รู้อยู่ว่าอยากได้ มันก็ไม่มีใครให้หรอก ท้อ ไม่มีใครเข้าใจเลย จะทำยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก นอกจากว่าเราจะได้สิ่งที่มัน ดี คนอื่นอยากได้ ไม่มีใครต้องการหรอก จะอาจธุรกิจเป็นร้อยล้าน เป็นล้าน เป็นแสน ไม่มีหรอกคำว่าจะให้โมจิ ไม่มีหรอกคำว่าจะให้สัน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแหละ ผมก็กล้าคนนั้นอ่ะ มันตัวฉันนี่แหละ ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ดี ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครอยากได้ ขอแค่แมงมุม ไหนดูซิเขาจะยอมแลกไหม เจ็บ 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 มันก็ส่งผลให้เครื่องอยู่ดี ทำไงดีอะ ก็เกมนี้ก็จะไว้เพียงความที่แย่ แล้วก็สิ่งที่แย่ๆ ไว้เพียงเท่านี้แหละกัน ท้อ ไม่ให้ ได้แหละ ยอมรับเลย